สวัสดีค่ะ พบกับ channel ปิยพรเทพราชานะคะ
ฉันจะต้องไม่แบ่งปันอารมณ์ฉันงี่เง่าด้วย
ก็ใกล้จะท้ายปีแล้วนะคะ วันนี้ใหม่ก็ จะมาแกะพัสดุนะคะ ที่
ฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะเป็นลูกหลานของเผ่าพันธุ์ตุ๊กตามอลลี่ม็อบบี้
พี่ของใหม่นะคะจาก ง่ว
แต่จากการเคลื่อนไหวที่ฉันเห็นพวกเขาเตรียมที่จะเปิดโอกาส
จังหวัดอุดรราชธานีนะคะ ส่งมาให้นะ ก็ใหม่ฝากเขาซื้อของมา ก็เป็นพวก
ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนที่เข้ามาใกล้ๆฉัน
สกุชี่อะไรพวกนี้ค่ะ ค่ะ ก็มาแกะกัน เพราะเขาบอกว่าที่นั่นถูกดี 20 บาทเอง
มันเป็นโครงสร้างของกล้ามเนื้อที่ดุร้ายที่คอยเตือนฉันถึงโครงสร้างร่างกายที่ฉันวาดขึ้นมาสำหรับอควาเรียม
เขาซื้อให้เรานะเป็นแบบว่าของขวัญวันเกิด เขาถามว่า
ถึงฉันจะไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับฉันก็ตาม
อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิด แล้วเขาก็โอนเงินให้ในบัญชี
ฉันรู้ว่ามันต้องการสู้กับฉัน
ของแม่เราแล้วแม่เอามาให้ เรียบร้อยเขาโอนให้เรา500 บาทค่ะ แม่เอามาให้แล้ว โอนให้อีก500 บาท อันนี้อีก
ฉันใช้เวลา3 วันกับการซุ่มตัวอยู่ใต้ตะกร้าขยะที่ว่างเปล่า
ซูกิชิกี่อันไม่รู้นะ อยากรู้แหละแกะกันดีฝ่า
มันเงียบมาก ฉันฟังเสียงลมที่พัดอยู่ข้างนอก แปลกจริงๆ ฉันรู้สึกภูมิใจในร่องรอยที่ฉันทิ้งไว้ใต้พรม ฉันว่ามันจะต้องเป็นรอยเท้าผู้ชายก้าวแรกที่ย่างเข้าไปในห้องของดีๆ กล่องแห่งความหวัง แน่นอนที่สุดที่มันจะต้องมีที่หั่นขนมปังซ่อนอยู่ในนั้นแน่ ถ้าฉันสามารถผ่านทางแคบๆนั้นไปได้โดยไม่มีอันตราย
เปิดเรียบร้อยแล้ว
ฉันอาจจะเข้าไปใกล้กล่องแห่งความหวังนั่นได้
นี่ตัดไปโดนกล่องด้วย
ผ่านฉลุย
นี่เป็นถุงอย่างนี
แต่สิ่งที่อินตรึงฉันกลัวตั้งแต่เริ่มต้นก็คือ
้
พวกแมงหวี่ ฉันพยายามมากที่จะยิงมันแล้วก็ทำท่าดุร้ายเหมือนกับเสือ
ปิดไม่มิดเลยนะจ๊ะเจ๊
แต่แท้จริงแล้ว พวกแมงหวี่กลับเป็นเสือในห้องของเด็ก
นี่แม่พัสดุมาส่ง
ไม่มีทางหนีจริงๆ
ของพี่ อมพรเนี่ย พี่หมวยอะ
ลอนฉันเข้ามาเป็นครึ่งวงกลม
พี่หมวยส่งให้
เตรียมล่าเข้ามาด้วยขาทั้งแปดของมันซึ่งเตรียมป้องกันตัวถ้าหากก้าวล้ำเส้นของพวกมัน
นี่ค่ะถุง
จะว่าโชคดีก็คงจะได้ละมั้งเพราะเอิญฉันมีเทปหมากฝรั่งอยู่ที่เท้าพอดี และอุบัติเหตุที่ร้ายแรงที่พร้อมที่จะบินเข้ามาหาฉันก็ติดกับดักอันแสนหวานปริศนาอยู่ที่ด้วย
นี่ อุ้ยเราสั่งแค่ถุงเดียวนะ
ได้เลย
มี2ถุงเลย
ยิ่งเข้าใกล้กล่องนั้นมากเท่าไหร่
อุ๊ยขนมพี่เขาส่งขนมลูกอมให้
ปากของฉันก็ยิ่งแห้งมากขึ้น ฉันเปิดล็อกออก กล้ามเนื้อรู้สึก แรงสังหรณ์ของฉันจริงๆฉันไม่ต้องการที่จะทนทรมานอยู่ในห้องนี้อีกต่อไป
นี่ถุงซิปล็อก มาดูขนมกันดีฝ่า
ทำไมฉันหายใจแรงนักนะ ฉันฟังเสียงนั้นได้ดี
นี เดี๋ยว เรา
ฉันรีบปิดความเร็วไปเข้ามาถึงประตู
แถวบ้านหนุ่มเมียขายเยอะแยะเลยนะหนมแบบนี้ก็เป็นลูกอมนะอันนี้เป็นลูกอมขวดจะกินให้ดูนะมันแข็งมากเพื่อนเรากินหักไปเลยฟันซีกหนึ่ง เดี๋ยวกินท้ายคลิปนะคะ
โอ
มาดูสกุ้ชี่ของเรากันดีกว่า
ความอดทนของฉันก็จบลงสักที
3ตัวก็60แล้วนะ
สยองขวัญ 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 หลังจากการระเบิดของพลังงานไบโออะตอมิกผลการทดสอบออกมาเป็นลบ ไม่มีผลอะไรเพิ่มขึ้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายไม่มีอะไรเลย ดูเหมือนว่านายจะไม่มีทางเป็นอะไรไปได้มากกว่าลิงธรรมดาหรอก
กลิ่นหอมมากค่ะสองอันนี้
มังกี้นิสัยและพาไม่ดีช่วยเราด้วย
พอบีบไปแล้วอันนี้สโลนิดหนึ่งอันนี้สโล กลางๆนะแต่ไม่มาก มีคิตตี้ไม่สโล
สัญญาณจับได้ในระยะ 50 เมตรอยู่ข้างหน้า
ค่ะมาดูท้าย ชอบเล่นมาก
เรากำลังตามหามังกี้
มาดูขนมกันดีกว่านะคะ ตอนนี้ถุงแบบว่าเยอะมาก อู้ สีเหลือง
เอาละ
สีม่วง สีเขียว สีฟ้า สีชมพู
เหยื่อของฉันยังอยู่
นี่นะคะนี่
ไม่ต้องห่วง
เห็นไหม
ฉันคือฮันเตอร์นักล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาล
ก็จะมีเป็น
และยังคงมีชีวิตดีอยู่
สี เหลือง
ชื่อเสียงของนายทำให้นายกลายเป็นลิงฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก
สีม่วง สีชมพู
และสำหรับฉันน่ะเหรอ
สีฟ้า
ดูไปรอบๆตัวนายสิ
สีเขียว 1 อัน
ฉันถูกล้อมรอบด้วยสัตว์ที่ฉันล่ามาจากทุกที่
สีที่เยอะนะคะคือสีม่วง
ฉันคือผู้ชนะ
3 อัน
และที่ฉันโปรดปรานมากที่สุดก็คือการเป็นฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่
สีที่เท่ากันนะคะสีเหลือง 2อัน สีชมพู2 อันสีฟ้า2อัน สีที่น้อยที่สุดคือสีเขียว1อัน อันนี้ก็1 อันเขาจะมากินอันนี้
นายว่ายังไงระมัง เรามาเริ่มเกมล่ากันเลยดีไหม
ก่อน อันนี้จะฟันหัก
นายปฏิเสธงั้นเหรอ คือมันก็ไม่ใช่เกมที่คนชอบเท่าไหร่แต่ต้องไม่เคยเห็นไอ้สิ่งที่หลังประตูเบอร์สองแน่ๆนายจะยอมเป็นเหยื่อฉันหรือไม่เพื่อนนายก็ต้องชดใช้แทน
กรรไกรตัดไม่เข้า โอ้ เมฆกินเปล่า
มาเริ่มเกมไล่ล่ากันดีกว่า นี่คือระบบการตรวจจับความร้อนซึ่งระเบิดจะติดตามความร้อนจากตัวนาย เครื่องตรวจจับของฉันสามารถดูดซับเสียงของคู่ต่อสู้ขยายคลื่นและกระจับทิศทางใหม่ สนามพลังของฉันถูกหมดเรี่ยวแรงและแล้วก็กลายเป็นเจ้าลิงธรรมดาที่ไม่มีพิษสงอะไรไม่สามารถช่วยใครได้เลย
ต่อไป เรามากินหลับตา
ไปเลยไปเลย
หยิบดีกว่า เอาสีนี้เอาสีนี้สีนี้ เว้ย สีเหลือง
เหมือนจริงแต่หน้าเริ่มต้น
นี่ บานาน่านะคะ
เปิดเพลงแม่วะ
อยากกินสีฟ้าแต่ไม่เป็นไร
เริ่มเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตตั้งแต่วันนี้ไฮคิวซุปเปอร์โกลหนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเพื่อพื้นฐานร่างกายที่แข็งแรง
แกะไม่ได้
เพราะอนาคตต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ไฮคิวซุปเปอร์โกล
เดี๋ยวขอกินในคลิปหน้าละกันนะ เพราะต้องไปทำธุระนะคะ